ฉันก็คงไม่ใช่ผู้ชายที่เธอเคยคาดไว้ ฝันที่เราได้เจอมันคงไม่เหมือนที่เธอเคยวาดไว้โทษทีนะครับเป็นผู้ชายธรรมดา แต่งตัวบ้านๆพาไปวัดพาไปว่าร้ายกว่าที่คิดเกินจะคิดจินตนาแฟนเก่าเธอไม่มีสิทธิ์ผมไม่คิดจะรัก
เหี้ย DPI ใหม่
มาวันนี้จะพาโยกพร้อมกันนะทุกคนโยกกันเร็วเฮ้ย พระอาทิตย์ส่องแสง ส่องตาพี่แต่เช้า พี่เลยคิดถึงเธอทุกเช้าทุกเย็นไม่รู้จะทำยังไง อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมายำมาแกงอยากจะชวนเธอไป ที่ทุ่งนาตื่นแล้วไปเลยนะที่รัก อย่าลืมนะตากกล้ากับเสียมน้อยไว้ขุดไว้แทงบางหน่อนั้นมันอาจจะเกิดอยู่ลึกเฮ้ย งัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดงัดกระแทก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 งัดงัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดเอ้างัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัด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  อ่ะมาด้วยกันแล้ว มาทุกคนเร็วเฮ้ย ก็เพราะว่ารักเธอมากจะให้แสดงยังไงก็เลยชวนไปหาหน่อไม้ พอได้ใกล้ได้ดูแลรักเธอไม่มีใครเท่าหน้าไม่หล่อแต่รักมากค่ะเธอไม่มีทางไปหาหน่อไม้กับพี่นะ นะที่รัก อ่ะท่อนต่อไปแล้ว เอาสโลว์นี่ว่ะเฮ้ยเต้นด้วยกันแล้วเอาให้สุดเหวี่ยงไปเลยทุกคน
เหี้ยมันเหี้ย
เฮ้ยหมุนไม่ถึง ติดสายใหม่ เฮ้ย ก็เพราะว่ารัก เธอไปลงที่ทุ่งนาตื่นแล้วไปเลยนะที่รัก อย่าลืมนะตากกล้าเสียมเล็กไว้กดไว้แทงบางหนอนนั้น